ห้า อาหารช่วยกระตุ้นการย่อยลดปัญหาท้องอืดท้องเฟ้อและจะไม่กลับไปเป็นอีกเลย ระบบการย่อยอาหารที่ดีครับจะทำให้ร่างกายสามารถดูดซึมสารอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยกำจัดของเสียและช่วยรักษาระดับพลังงานที่เหมาะสมให้กับร่างกายของเรา การย่อยอาหารที่ไม่ดีครับอาจทำให้เกิดอาการไม่สบายตัวท้องอืดท้องเฟ้อครับและอาจเกิดปัญหากับระบบทางเดินอาหารต่างๆด้วยครับผม หนึ่ง อาหารที่อุดมไปด้วยไฟเบอร์ ไฟเบอร์ครับเป็นสารอาหารสำคัญครับที่ช่วยให้เกิดการย่อยอาหารที่ดี ช่วยควบคุมการเคลื่อนไหวของลำไส้ครับ และก็ยังช่วยป้องกัน อาการท้องผูกและรักษาจุลินทรีย์ลำไส้ของเราให้แข็งแรงครับ ไฟเบอร์ที่ละลายน้ำและไม่ละลายน้ำต่างก็มีความสำคัญต่อระบบการย่อยอาหารครับ โดยอาหารที่มีเส้นใยละลายน้ำได้ก็เช่นข้าวโอ๊ตถั่วต่างๆ รวมถึงผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวครับ ในขณะที่เส้นใยที่ไม่ละลายน้ำนั้นก็มีมากในพวกผักเมล็ดธัญพืชรวมถึงรำข้าวครับผม สองครับ โยเกิร์ต โยเกิร์ตและอาหารที่มีโปรไบโอติกสูงอื่นๆจำเป็นต่อช่วยดูแลลำไส้ของเราให้แข็งแรงครับ โปรไบโอติกเป็นแบคทีเรียที่มีประโยชน์ที่ช่วยบำรุงการย่อยอาหารโดยการปรับสมดุลของไมโครไบโอมครับในลำไส้และช่วยในการสลายอาหารทั้งโยเกิร์ต คีเฟอร์ กะหล่ำปีดอง กิมจิ และอาหารหมักอื่นๆครับก็ล้วนเป็นแหล่งโปรไบโอติกที่ดี สามารถช่วยบรรเทาอาการลำไส้แปรปรวน ลดการอักเสบ อีกทั้งครับยังเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงอีกนะครับเพื่อนๆทุกคน สาม ครับ ขิงครับมีสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพ ซึ่งสามารถช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อทางเดินอาหารครับ ลดการอักเสบ และบรรเทาอาการคลื่นไส้ท้องอืดท้องเฟ้อขับลมอีกด้วย ขิงครับสามารถทานได้หลากหลายครับ เช่นชาขิง อาหารที่มีส่วนผสมของขิงผัดขิงต่างๆครับเพื่อนๆทุกคน สี่ ครับสะระแหน่หรือเปปเปอร์มินต์ครับเป็นอีกหนึ่งวิธีรักษาอาการไม่สบายท้องและทางเดินอาหารครับวิธีธรรมชาติพืชชนิดที่มีคุณสมบัติครับในการช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อครับซึ่งสามารถนะครับช่วยบรรเทาอาการอาหารไม่ย่อยท้องอืดท้องเฟ้อชาเปปเปอร์มินต์นะครับ ก็ ควรแนะนำครับให้เอาใบสดมาผสมกับน้ำร้อนทำเป็นชาดื่มได้ดีนะครับเพื่อนทุกคน ห้า ครับมะละกอครับชื่อชื่อว่าเกี่ยวกับเอนไซม์ในการย่อยอาหารครับมีสารปาเปนครับซึ่งเอนไซม์ชนิดนี้ครับช่วยสลายโปรตีนทำให้ร่างกายย่อยอาหารได้เป็นอย่างดีนะครับเพื่อนๆทุกคน แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึงร้อยสูตรครับในสูตรในคู่มือนะครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุห้าสิบ หกสิบก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน